โดนโกงอีกแล้วจะซื้อหรือขายรหัส ROV โดนโกงทุกทีปัญหานี้จะหมดไปนี่เลยเพจแอดมินต้น TP เจ็ด เพจแท้มีผู้ติดตาม หนึ่งแสน ขึ้นไป เพจขายรหัส ROV ที่กำลังมาแรงมี ไอ ดี rank คอน skin rare เพียบราคาเริ่มต้น ห้าสิบ บาท ไอ ดี สะอาดมีประกันหลังการขายใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม โอเคนะครับผมนะก่อนที่จะไปดูคลิปกันนะครับผมนะขอเวลานิดนึงก็แล้วกันนะครับผมนะฮะผม stream เกมนะอยู่ใน Twitch ทุกวันนะครับผมนะฮะก็แวะเข้ามาดูกันได้นะครับผมนะสำหรับใครที่สนใจนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะครับผมนะฮะไว้ใต้คลิปนะก็อย่าลืมแวะมาทักทายกันได้นะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะซึ่งวันนี้นะครับผมนะก็อยู่เกม ROV นั่นเองนะครับผมนะก็วันนี้ก็จะมาเล่นโหมด เกมนั่นเองนะครับผมนะก็กับเพื่อนๆผมนะครับผมนะเป็นยังไงนะเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมนะฮะ เฮ้ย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 อะไรอะ
โอ้โห โอ้โห
Feel the Sun รัวๆเลย
เฮียอะไรวะน่ะ
ไอ้เหี้ยดู Feel the Sun เลย
อ๋อฟิวเดอร์ซันเหรอ
เหี้ย
ไม่ได้ buff นะ ไม่ใช่ buff นะ
โอ้เย่เลยเฮียนี่แหละยอนที่แท้จริงไอ้สัตว์เลย
โง่
เทพเจ้าไอ้
เอาไปกินหน้ากูดูโง่จังวะไอ้สัตว์
มันมัน skill ไม่มี skill ไม่มีอะไรนะ
ใช่หน้าโง่มาก ก็ปากที่หายไป
ulti แค่ใหญ่
แค่นี้เองเหรอเฮียเอ้ยโอ้เย่อะไรเฮีย
หนีต่อ เฮ้ย ต่อ
มาดิเฮียมาดิเอาเอาเอามาดิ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 เอาเฮียรัดกูเอาเฮีย
เอา
โดนยอนยิง
รัดกูเฉย
โดนยิงโดนยิงนี่อะไรนี่
วับกลับก่อน วับกับอันตราย กูออกกันเวทก่อนเลยเฮีย มึงก็น่าจะรู้ประสิทธิภาพเพนนะ
โอ้ยโย เพลงเหรอ
ออกเพลง
ไอตอนนั้น
เออมึงออกกันเวทก่อนเลย
อะไม่ออกอ่ะ
เออมึงมีอันติด้วยหว่า โอ้โห
โอ้ยเหี้ยเลย
โอ้โหดูดิขนาดอันติโดดใส่กูเกือบตายเลยเฮีย
เติมมาแล้วครับ
โอ้โหเฮียอะไรเนี่ย
กับข้าวมาส่ง กับข้าวมาส่ง
เฮียแล้ววงเบลอเลยสัตว์เมื่อกี้เห็นปะ
อ่ะ
วงยอนเหรอ
โอ้ปี
เฮ้ยโอ้โหนี่ไงเฮีย
นี่เดี๋ยวนะ แล้วก็
ไอ้เฮียซาตามันโคตรเฮียเลย
เอ๊ะ อันนี้
มันจะมันกด ulti ได้ตลอดเลยด้วยไม่ต้องออกไม่ต้องออกจาก ulti อ่ะ
โอ้ยเรียกจะว่ารู้ไปหน่อย
ใช่เหรอ กดรัวเลย
ulti
อะไร
อย่างนั้นอะ
ใกล้หมดแล้ว ulti ใกล้หมดแล้วกดได้เลยอะ
อะไรอะไร
ไอ้เฮียโคตรนานเลยมาจ้าเฮียมึงหายตัวโคตรนานเลยสัตว์เฮีย
โอ้ไม่ได้บ้านนะพลาดพลาดนะไม่ยอมได้อ่ะมี ulti ไม่
อ่า
มาดิเฮีย
ได้
ปรับใหม่ได้มาจ้าไม่เอาติดตลอดเวลาเลยไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
โอ้ยโอ้โหไม่ตายไอ้พากูดูแบบอันนี้เอ้ยแต่
ใช่เหรอ
แกสอง
ครูดาวมันไวอยู่ครูดาวไวอยู่
ย้อนย้อนเอาแม่งดิมาดิ
เฮ้ยโอ้แย่ละ
เดี๋ยวจะล่วง
บัตรกับข้าวมาส่งครับ
โอ้โหเฮีย โอ้ยตัวมันแบบว่าอันนี้หมดเลยอะไอ้เหี้ยตัวแบบ ไล่ได้หมดเลย โอ้ยแย่อะไรเฮีย นี่แย่จริง
อะไร เอ้าเปิดตีไม่ได้ไอ้เหี้ยอะไรวะ
อะไร โดนใบ
ไว้
<laughs>
นี่ไง
กูกดก่อนแม่งโดดมาอีกแล้ว
กูกำลังจะตายกูกำลังจะตาย กูกำลังจะตายเฮียเอ้ยโคตรรัวเลยเฮียตีมันอ่ะไอ้เหี้ยมาเป็นเส้นเลยเฮีย
ที่นี่มาเป็น
เฮ้ยย้อนย้อน
เอาวันที่แล้ว
โอ้โหเฮียเกือบไปละ
ย้อนไป ย้อนนายทำดีมาก ผมแค่เอากับข้าวส่งไปที่อะไรมาก
เฮีย
ที่อะไรมาก
เหี้ยตีมาสองลูกติด
ทำไรพี่น่ะทำไรทำไร
วิ่งไปฟาร์มเลยเฮียแยกกันฟาร์ม อยู่เลนเดียวกันฟาร์มแม่งถูตังกัน เราต้องใช้จำนวนคนให้เป็นประโยชน์น้องดันป้อม ไอ้เชี่ยนี่โอ้โหแค่มาโดดใส่กูก็เกือบตายละ
กูไปแล้ว ไอ้สังเกตมากกว่านี้เดี๋ยวมันจะหาว่าโกงเกินไป
เฮีย เออโกงดิเฮียแค่มันโดดใส่กูกูกูเกือบตายแล้วนะเฮีย
ไอ้เหี้ยไปไหนไปไหนเนาะ
เอามาดิมา
เฮ้ยไอ้เฮียเจโคตรโกงเลยนะเอาแม่งดิ
ไอ้เหี้ย เวลาหมดไอ้เหี้ย
กูไม่ได้ก็เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมันไม่หมดทั้งทีวะ
เอ้ยมามา
เอ้า
ตามมาเลย
เฮ้ย
ไอ้ทำไมกูอยู่ๆกูโดนป้อมยิงตายวะ
มา เหี้ย
ไอ้เฮียเอ้ย
มาดิมึงโดนใบไปดินี่แหละตอนแก้ทางมาจ้ากูออกมาใบ
สวยสวยสวยดันป้อมไว้เฮียเราใช้จำนวนคนให้ได้เปรียบ
มามามา
อุตส่าห์จำนวนคนได้เปรียบด้วยเนี่ย
พวกมึงได้เปรียบพวกมึงลงหมดพวกกูไม่ลองเหี้ยอะไรเลย <laughs> หมดแต่เล่นสดเลย
จริงจริงพูดเดี๋ยวก็ดูอีกว่ะ
เออ
อะไรวะจะไปคิด
เออเออ
เอออย่าฆ่าผมมาจ้าผมไปแล้วบาย จะไม่ฆ่าใครยังไง
damage มันเท่าเดิมหมดเลยเฮียจินน่าแค่ปรับให้วงใหญ่ขึ้นหมดเลย
ข้างเงื่อนไข
ปรับให้ใหญ่แล้วก็ตีรัว แต่ damage มันรู้สึกว่าเอ้ยไม่อะไรวะ
ไอ้เหี้ยเต็มป่า
ulti มันไวอยู่
ผมไม่รู้เอาเหี้ยมันจะ ก็เรียกว่าแผนซ้อนแผน
ตีบ้านกลางตีบ้านกลาง
กินหน้า เอ้ยกินนะกินนะ
ตีไปดิเฮียเอาดิ
ตีบ้านกลางดิไปไหนไปไหน
มึงจะเล่นหน้าด้านแบบนี้ไม่ได้ มึงจะเล่นหน้าด้านแบบนี้ไม่ได้
มาดิเฮีย กูเปิด ulti รอไอ้เฮียกูเปิดไอ้เฮียดูดิหู
มาแล้ว
เอ้ย damage ไม่มีเลยเฮียจิน่า
กินหน้าไม่มีดาว
กูบอกไว้ให้
ขอให้
ไอ้เฮียมันเพิ่มแค่แบบระยะกว้างขึ้นแล้วก็ตีรัวขึ้นแค่นั้นเองอะ damage เท่าเดิมเลยกูเคยเล่นอยู่จิน่าเนี่ย แล้วมีอะไรเนี่ย เมื่อสังหารเฮ้ยจะได้รับอะไรไม่จำกัดโว้ว อ๋อไอ้เหี้ยความโหดของมันคือถ้าอะไรวะเมื่อสังหารฮีโร่ถ้ายิ่งฆ่าได้เยอะๆมันจะได้นี้เว้ย มันจะยิ่งโหดขึ้นเรื่อยๆเว้ยจินน่า แล้วคำถามคือกูจะฆ่าใครอ่ะเอา
อ่ะมาให้ผมฆ่าไหมเดี๋ยวผมอ่ะ
มา
ผมรับจ้างกูฟรีอ่ะมาฆ่ากูเลยเนี่ยเลิกกูเลย
ไม่ไงกูเจอกูเจอคนแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ยชิต
อ่ะฆ่าเลยฆ่าเลยฆ่าเลยสวยู
ไม่ไงเสร็จก นี่ไงนี่ไงไอ้เหี้ยมันแบบไม่จำกัดด้วยไอ้เหี้ยกูฆ่าสักร้อยตัวกูจะกูกูจะกลายเป็นมฤตยูกูจะบอกให้
นี่แหละ อ่ะเดี๋ยวกูให้ฆ่าเลยอ่ะ
อ๋อช่วงแรกๆมันจะไม่โหดโอเคเข้าใจละ มันจะโหด late game เว้ยตัวเนี้ย
อยาก ตายด้วย เดี๋ยวผมตายฟรี ให้ตายฟรีไหม
กระจอกไม่เชื่อ
เฮ้ยเฮียมึงเจอกูไม่ต้องไม่ต้องตายฟรีมาเลยน้องกูรู้กูรู้ความโหดของมันละ
แน่ใจ
เออโทษวะ
พูดเองนะ พูดเองได้
มาดิเฮีย
อ่ะได้
ไม่เคยกลัวไอ้เฮียมาดิ
มันกดอันตีแล้วไอ้เหี้ย
มาดิเฮียมาดิ
เหี้ยเลยเอาเหี้ยเลย
มาดิอุ้ยโอ้โหเอาแม่งที่เจเฮีย
เหี้ยเอาเหี้ยเอาให้อยู่เนี่ย
บ๊ายบาย
<laughs> มัน damage มึงก็ไม่มีเลย
<laughs> ก็ต่อย
เฮ้ยย้อนย้อนไม่ได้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 เกินไป
เรื่อยๆไง
เฮ้ยเฮีย
มึงหน้าด้านเกินไปนะบางทีอ่ะ
เอามันดิเอามันดิเอามันดิเอามันจริงเอามันจริง
โอ้ยเหี้ยตัวเดียวตายเลย
มึงกูบอกแล้วมันโดดไอ้ทีเดียวกูเกือบตาย
หน้าด้านเกินไปนะ ไปแล้วไหม
เอามึงจะหลบมันไหมมันหลบมันไหมมึงตีมันก็ตายแล้ว
เอาไปอ่ะ
<laughs>
<laughs> ดูดาเมจมึงด้วย
ปล่อยมัน ปล่อยมันไม่ปล่อยมันอย่าไปต่อยมันเฮียมันทำอย่างนี้ดีแล้วเฮียพวกกูจะได้รอด
โอ้ย กูมีเวทบัญชากูขอโทษ
<laughs>
กูเลือกกลับได้เหี้ยมึงเวทบัญชามองไงวะ
ขนาดกูมีทอยแล้วเนี่ยเฮียมันมันจะกันไม่อยู่เลยเฮียเมื่อกี้
ต้องออกคีย์แล้วอ่ะ
ทอยมันจะบอกทอยผมทิ้งไปเลย
เอาแม่งดิเอาแม่งดิ
อืม
เอาแม่งดิ
เดี๋ยวมึงมีอยู่เสื้อหรือเหี้ยอะไรวะ
เอาแม่งดิเอาแม่งดิ ไม่ไง
โอ้นี่ใช่ไหม เหี้ยรู้แล้วทำไม เป็นสิ่งนั้นนี่เอง
ไปแล้วปิ้น
เรียกเป็นพายสัตว์เหี้ย
ไอ้ยังเหี้ย
กูดันบ้านกูดันบ้าน
สวัสดีพี่
มันจะตุ๋ยบ้านไหนเหี้ย
เฮ้ยเฮียนี่โอ้โหเฮียกันไม่อยู่จริงว่ะเฮียถ้ามีทอยไอ้สัส
ปีเกิน
ให้ให้ออกทอยหกชิ้นเลย
ไอ้เอ้ยไม่อยู่ไอ้สัส
เล่นตัวอะไรดีวะทำแบบแบบเหี้ย อืม เดี๋ยวกูมีตัวนี้
กูลองอันนี้ดูดิ
ดีกว่า
กูว่ากันไม่อยู่ดีวะเฮียกูเน้น damage เลยแล้วกัน
กันไม่อยู่ดีแหละเป็น damage
เออ
โอ
ออกกัน้เว้ยยังไม่กันไม่อยู่เลย
ไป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 
เชื่อไหมแล้วไปแล้วกูหนีกูหนี
กูจะตีอยู่ละ ไอ้เหี้ย
<laughs> ไอ้รัว ไอ้เหี้ยมันเล็งกูไอ้เหี้ยนี่มันเล็งกูไอ้เหี้ยนี่มันเหลี่ยมไอ้สัตว์
เฮ้ยเย้ยมันเข้ายาก
เอาไม่ตายไม่ตายโอ้โหเหี้ยเอ้ย
ไม่ได้ไม่ไง ตายเฮ้ยกูเดินติดอะไรไม่รู้กูเดินติดอะไรไม่รู้
ไอ้เหี้ย เอาบั๊กเหรอเรียบร้อย
บินติดเวลาบินติดติดตรงนี้ก็
อ่ะ
ติด
ไอ้เหี้ยมันโดดใส่กูทีเดียวกูตายเลย
ติดอากาศ โว้โว้โว้
บังให้กูบังให้บังให้บังให้ บังให้บังให้
นี่ไอ้เหี้ย
บังให้ กูมีหน้าที่
ไม่ไม่อยู่ตรงเนี้ย
เฮ้ย
โอ้
เออ
ย
ยิงรัวๆเลยไอ้เหี้ย
กูบังให้กูขอโทษ
เอ้ยเดินเดินติดอากาศเฉยเลย
แล้วออกยังตอนนี้วาร์ปกลับไม่ได้เหรอ
วาร์ปได้วาร์ปออกมาแล้ว
เออ
วาร์ปสาม วาร์ปสามอ่าไม่อ่าไม่ได้วาร์ปสามวิเหมือนเมื่อก่อนแล้วนี่หว่าเหี้ยจัดตัว เอ้ยป้อมล่างป้อมล่างป้อมล่างหรือกินน้ำมันกูตุ๋ยมันมันยิ่งเป็นนักตุ๋ยในตำนานอยู่
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮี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 ยโอ้โห
ฆ่ากูดิบายแล้วบาย
ยืนให้มันดูดเลือดไปมึงไปยืนให้มันดูดเลือด
โอ้ไอ้เหี้ย
ตายวะ
ตายนะกูบอกเลย
โอ้โหไม่ตาย
ที่เราว่ากูจะตายยังไงเพราะกูคือเป็นโต เหี้ยจะเล่นขยันถึงจะไหน โชคดีที่กูไม่ได้มันไทย ข่าวดิ กูกลับมาเลือดเต็ม
ไอ้เหี้ยเอ้ยทำไมมาอยู่ตรงนี้วะตีแม่งเลย
มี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 บอกไอ้เหี้ยมีบอกอยู่
แต่ว่า ไม่นะของกูมันไม่มีบอก
เชี่ยวมาดิ เชี่ยวมาดิไอ้สัตว์เชี่ยวมาดิมาดิไอ้เหี้ยเอ้ยดูดิ โอ้โหเหี้ยมันทำ damage ไม่ได้ไอ้สัตว์เลยตอน ulti โอ้โหเหี้ยถ้ากูยังอยู่ยื้อได้สักหน่อยนะ
โอ้โอ้ไม่ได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 ้
กูเอาดับ เอาดับไฟด้วยยังไงซาต้าเอาดับไฟ
อ๋อ
เดี๋ยว
เฮ้ยวิ่งหนีหนีหนี
เอ้ยหนีดิเราเหี้ยอะไร
ไอ้เหี้ย
เอ้ยโอ้มันไม่ slow แล้วเหรอ
มันหนีอย่างเร็วเลย
มันมันไม่ slow แล้วเหรอ skill อ่ะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ อุ้ย
เอ้า
เอาเอาเอาอะไร
เอาอะไรอ่ะเอาทำอะไรอ่ะฮะ
ที่ขนาดเราน้อยกว่าเนี่ย
พระมาจะไปหาพระไปบิณฑบาต
ไม่รู้
ไอ้เหี้ยนี่
ว่าผมเป็น
ไม่รับของจากคนบาปไปเหี้ย
จะต้องมาทำบุญไง
กูไม่รับของจากคนบาปอ่ะเอ้า
อ้าวตายนะ
โอ้โหตบกูสองปีอะไอ้สัตว์
เดี๋ยวตัวบ้าไอ้เหี้ย
ไอ้เพจนี่มัน
รับหมดเลย
มันมีตัวอะไรสู้มันได้วะถ้ากูถามจริงเนี่ย
เห็นมันสองทีงั้นมันตีหลายมันตีหลายทีมากเลยนะ
แจ็คแจ็คแจ็ค
ใช่เหรอ
ใช่
ไม่ไม่ไม่มีตัวมันมีตัวมันมีตัวสู้แข่งเลยมีตัวชนะทาง แจ็คไงแจ็คไงชนะทาง
ไม่เฮียไม่ไอ้เฮียถ้าอยู่เพน
ไม่แจ็คโดนโดดใส่ก็ตายแล้ว
เออเพนโดดใส่ก็ตายแล้วไอ้เฮีย ไม่ทันได้ทำเฮียอะไรหรอกใบด้วยไอ้เฮียแม่งเอ้ย
ก่อนที่เพนมันจะกระโดดเข้าไอ้แจ็คดึงไงแล้วก็ดู
มันดึงไม่ได้
ไอ้เฮียมันมีใบนะ
เออว่ะใช่มีว่าไปดีกว่า
อยู่นี่ไอ้เฮียมาดิไอ้เฮียมาพิมพ์บาดิ
เพนมาดิเพนโดดใส่แม่งเลย
ได้ได้ได้ครับพี่ชายผมมาส่งไอติมแล้ว มันอยู่ไหน
โอ้โหเฮียกูมันโดนตบ เอ้ยตาย ตายเฮียลาก่อนไอ้สัตว์เนี่ย ไอ้วงโคตรใหญ่เลยเฮียวงย้อนอะ
กูไม่มี skill หนีมึงจะเอาไงวะแต่คนที่ไม่มี skill หมดแล้วอ่ะ
กูด้วยซาต้าเอาดาบไป
ที่แบบที่แข่งนี่คือแพ้เลย เก่าเลยว่ะก็คือแต่เก่าเนี่ย
เฮียป้อมกลางแม่งยังไม่แตกอุ้ยเฮียนี่แอบนี่ไอ้เฮียเอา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 อะไรไอ้เฮียเอ้ย
เฮ้ยมารับมารับกูโดนมาโดนมาโดนมา โดดช้าเกินโดดช้าเกิน
ไอ้สัสเอ้ยเนี่ยไอ้เฮียเพมันมันแรงเกินไอ้เฮียเอาไอ้ดิ
เอามาดิเอามาดิกลัวอะไรอ่ะ
มึงโดนมึงโดนตบสองทีอ่ะเนี่ยทีเดียวแหละไอ้เฮียมันต้องสองทีหรอก
โอ้ไม่น่ากลัวเลยน่าจะใส่
เออเออเล่นระยะกับแม่งเล่นระยะกับแม่ง ทีเดียวพอเอ้ยสวยเจ๊
อะไรเนาะ
ไอ้เหี้ยตีตีตีมันรู้สวยมันไม่เกิดมันไม่เกิดมันไม่เกิด สวยเฮียเก่งขนาดไหนก็เชียวว่าพวกมึงอ่ะ
ตายอะไรเนาะ
ไอ้เฮียเลือกแต่ละตัวมาตัวโกงทั้งนั้นเลยเฮีย
เก่ง
ไอ้เหี้ยมันมีอวตารให้เกียรติ
ไอ้เฮียมันไปลองไปลองมอดมาแล้วมันรู้ไอ้เฮียมันรู้หมดอะไอ้สัสว่าตัวไหนโกงไม่โกงอ่ะไอ้เฮีย
ไม่ได้ลงนะไม่ได้ไม่ได้ลองนะ
ไม่เชื่อไอ้สัส
ไม่ได้ลอง
ไม่เชื่อทั้งนั้น
ต้องตั้งมาตรฐานขึ้นลอง
เชี่ยนี่เอาแต่เลือดกูไอ้สัส
อุ้ยอุ้ยก๊อตก๊อตก๊อต
อ๋อตัดเลือดได้อย่างแรงเลยเมื่อกี้
ใช่เหรอ มัน damage มันเท่าเดิมเลยกูจะบอกไว้ให้ไอ้เหี้ย
damage อะไรเท่าเดิมอ๋อนะ
damage พระ มัน damage เท่าเดิมแค่มันวงใหญ่ขึ้นแล้วตีแรงขึ้นแต่มันเหมือนจะ ถ้ายิงฆ่ามันจะยิ่งโหดขึ้นปะไอ้ประมาณนั้น
เฮ้ยมันมีแข่งนะเนี่ยตาย
โอ้โหโอ้โหโอ้น้อง
มาดิมาดิมาดินี่ดับไฟดับไฟ
น้องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย ดูดิขนาดซาต้าตีธรรมดามันมันยังแรงกว่ากูอีกไอ้เหี้ย
เฮ้ยเรามีก๊อตเรามีก๊อตไอ้มาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
โอ้
หนีได้นะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
เอาแม่งดิ
เอ้ย
เอาแม่งดิเอาแม่งดิ
แต่เนาะ
ได้หนีให้ได้หนีให้ได้
ไอ้เหี้ยมึงตัวมึงน่ากลัวมากเจเหี้ย มีแต่หัว
โอ้ย
เอ้ยไอ้เหี้ยมันบินหนี
โอ้ยโอ้โหไม่ตายอีกเหรอไอ้เหี้ย
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนเดี๋ยวกูโดดไปหาแมวมึงกะ
เรียบร้อยเดี๋ยวกูบอกแล้วเหี้ยมึงโดนแปะสองทีเลยเว้ยเพนนะไอ้เหี้ย สองทีนี่ไงกูบอกแล้วไอ้เหี้ย ตัวแม่งโกงไอ้สัส
กูมีใบมึงเอาไงอ่ะขนาดตัดใบ
ไอ้เหี้ยไม่ไม่เท่าไหร่หรอกเหี้ย damage มันเวอร์เกินเหี้ยเอา damage เท่าเดิมเหมือนจินน่าดิเหี้ยแน่จริงเอา
เอ้ยได้มันก็โกงอยู่ดี
damage เท่าเดิมเหมือนจินน่าดิ ไอ้เหี้ย
โอ้ แย่ว่ะแย่ว่ะ
มาดิเหี้ยมาดิ มึงดูดิไอ้เหี้ยขนาดมันยืนตีโง่ๆเหี้ยยังแรงกว่า ulti skill กูครบเซตเลยเหี้ย โอ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ยมันจะไหวยังไงวะ
ตัวบากตัวบากไอ้เหี้ย
เออ
รักจัดเลย
ตั้งแต่ patch ก่อนแล้วเหี้ยเพนอะ
เพจก่อนไม่โกงเกิน
เขาไม่ได้ปรับอะไรนะ แต่จบจบตอนนี้เขาปรับแน่บอกเลยเขาบอกโดนกับตัว
เออโกงเกินไป